รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พาไปสัมผัสเสน่ห์แห่งสายน้ำรับชมวิถีชีวิตแห่งไทย เพลิดเพลินใจไปกับตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา และความอร่อยหลากหลายกับความสุขที่ลงตัวแบบ Perfect Delight ที่ร้านบอใบไม้ พร้อมพักผ่อนในวันสบายแบบองค์รวมที่บ้านพักธรรมชาติบำบัด บ้านอิงหมอนสัตหีบ ไปพบความสุขเล็กๆกับทริปใกล้ๆในโฟกัสไทยแลนด์สัปดาห์นี้ได้เลยค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฟกัสไทยแลนด์ค่ะ สัปดาห์นี้เราพาคุณผู้ชมมาเยือนเมืองท่องเที่ยวไม่ไกลกรุงเทพ ในจังหวัดชลบุรีนี่เอง เหมาะมากๆสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจทั้งแบบครอบครัวและมากับคนรู้ใจ ภายใต้บรรยากาศแบบไทยๆสไตล์บ้านๆที่ผสมผสานเอากิจกรรมต่างๆไว้รวมในที่แห่งเดียว ที่นี่โครงการตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา ขอเป็นคำตอบสุดท้ายให้กับคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ บนพื้นที่ท้องน้ำที่ปกคลุมไปด้วยป่ากว่า 62 ไร่ ถูกเนรมิตขึ้นเป็นโครงการตลาดน้ำสี่ภาค โครงการที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จะได้เข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศความเป็นไทย ภายใต้เรือนไทยทั้งสี่ภาค ที่ตั้งอยู่บนสายน้ำที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้รับการบริการที่สุดแสนจะประทับใจและได้เลือกทำกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิเช่น การเลือกซื้อสินค้าต่างๆ ทั้งสินค้าพื้นเมืองพื้นบ้าน สินค้าแฟชั่น และสินค้าแฮนด์เมด ทำให้เราได้ย้อนนึกกลับไปถึงวันวานกับการใช้วิถีชีวิตแบบรุ่นคุณปู่ย่าตายาย ที่เน้นการค้าขายและคมนาคมทางน้ำเป็นหลักค่ะ สำหรับกิจกรรมภายในตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา ล่าสุดทางโครงการได้เปิดตัวเรือสะเทินน้ำสะเทินบก เป็นเรือเอี้ยมจุนลำใหญ่ที่จะพานักท่องเที่ยว ไปสัมผัสกับประสบการณ์การนั่งเรือที่ไม่มีที่ไหนมาก่อน เพราะเรือสะเทินน้ำสะเทินบก จะพาคุณผู้ชมล่องเรือไปตามลำน้ำเพื่อสัมผัสบรรยากาศอันสวยงามของบรรยากาศทั่วตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา และยังจะพาคุณผู้ชมไปตื่นตาตื่นใจกับการวิ่งบนบก เพื่อสัมผัสวิถีชีวิตของคนไทยชนบทในพื้นที่ตลาดน้ำสี่ภาคอีกด้วยค่ะ ซึ่งรับรองว่าจะประทับใจไม่รู้ลืมเลยทีเดียวค่ะ ด้วยความใส่ใจกับความสุขของนักท่องเที่ยว ตลาดน้ำสี่ภาคที่พัทยาแห่งนี้ จึงไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาความสนุกสนานเพลิดเพลิน ไว้รองรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน และเพื่อให้ตลาดน้ำที่นี่เป็นมากกว่าแหล่งท่องเที่ยว ที่นี่จึงได้มีการพัฒนาโครงการในพื้นที่เฟส 3 และเฟส 4 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาศึกษาความเป็นวิถีไทย โดยการจำลองหมู่บ้านที่แสดงถึงการใช้วิถีชีวิตในแบบไทยๆ จำลองหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงมาไว้ในพื้นที่อีกกว่า 16 ไร่นะคะ และในส่วนของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง เราจะได้เห็นถึงการทำไร่นาสวนผสม การสาธิตการทำผลิตภัณฑ์จากพืชสมุนไพรในครัวเรือน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นการใช้ชีวิตที่ดำเนินรอยตามพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากการเลือกซื้อสินค้าเลือกชิมอาหารอันแสนอร่อยแล้ว ที่นี่ยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย ซึ่งมีการแสดงรำตามลานการแสดงต่างๆ ที่หาดูได้ยากในปัจจุบันค่ะ จะสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างไรนั้น คุณผู้ชมต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองที่ตลาดน้ำสี่ภาคในช่วงเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปลิ้มลองอาหารที่ไม่ใช่แค่เพียงความอร่อยแต่ที่ร้านเล็กๆแห่งนี้มีทั้งความสุขที่ลงตัวให้อิ่มเอมแบบไม่รู้เบื่อเลยทีเดียวค่ะ
ผมเดินทางมาที่บราซิล เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ กับ Ford EcoSport เพราะผมเชื่อว่าทุกๆที่มีเรื่องราวดีๆ
I was more than just a coward, I was handsome too.
ซ่อน อยู่
I felt nothing when your flood came down. Holding fires that made me wonder if the lights were on with my hands that never touched no ground.
มาร่วมค้นหามุม มองใหม่ๆ ไปด้วยกัน กับ Ford EcoSport SUV สำหรับชีวิตในเมือง
When your time is dying too young.
ท่ามกลางธรรมชาติเมืองแปดริ้ว สวนอาหารรุ่งทิพย์ ขอเชิญคุณมาลิ้มลองอาหารป่า อาหารซีฟู้ด เดินชมแปลงผักปลอดสารพิษ สดสะอาด เตรียมเก็บมาปรุงอาหารให้คุณได้ชิม พร้อมห้องคาราโอเกะ และบริการรับจัดเลี้ยง ที่สวนอาหารรุ่งทิพย์ จังหวัดฉะเชิงเทรา
เที่ยวภูเก็ตแวะพักไม้หมอนรีสอร์ทที่พักหลักร้อยหรูหราเกินคำบรรยายใกล้จุดชมวิวเขาขาด ร่มรื่นท่ามกลางบรรยากาศสวนสวยสะดวกสบายที่ไม้หมอนรีสอร์ท สำรองจองห้องพักโทร 076 242 220
ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ต้นตำรับขนมหม้อแกงเพชรบุรี ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไป แม่กิมลัง
ออกจากตลาดน้ำสี่ภาคมุ่งหน้าตรงตามถนนสุขุมวิทเข้าสู่อำเภอเล็กๆที่เรียกว่าสัตหีบ สังเกตวัดเทพประสาทแล้วเลี้ยวเข้าซอยสัตหีบ 23 เราจะพบกับร้านอาหารบอใบไม้ Coffee and Food แล้วล่ะค่ะ ที่นี่เป็นร้านอาหารกึ่งเบเกอรี่ในอำเภอสัตหีบ ที่ให้บริการอาหารและขนมสารพัดเมนูที่หลากหลาย รสชาติอร่อยถูกปาก บริเวณภายในร้านตกแต่งได้อย่างน่ารักสดใสสไตล์วินเทจพร้อมให้บริการด้วยความใส่ใจอบอุ่นเป็นกันเอง ไม่ว่าคุณผู้ชมจะมากันแบบครอบครัว คู่รัก หรือปาร์ตี้กับก๊วนเพื่อนแสนสนุก ก็สามารถแชร์ความอร่อยได้อย่างลงตัวค่ะ
And I say yes, you look wonderful tonight.
คอนเซปต์และที่มาของร้านบอใบไม้ของเรานะครับก็คือ ตระกูลเราเนี่ยขึ้นต้นด้วยพยัญชนะบอใบไม้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูก นะครับหลานเหลนโหลนเนี่ยเป็นตระกูลบอใบไม้อย่างเช่นบีมโบ๊ทเบียร์แบมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นหนึ่งในที่มาของบอใบไม้นะครับและวัตถุประสงค์ที่การตั้งชื่อบอใบไม้ของเราเลยก็คือบอใบไม้เป็นหนึ่งในพยัญชนะไทยนะครับแล้วเรามีเป้าหมายที่เราจะไปเปิดร้านอาหารยังต่างประเทศแล้วเราจะประกาศให้คนได้รับรู้ว่าโอเคบอใบไม้เป็นหนึ่งใน พยัญชนะไทยที่เป็นร้านอาหารของไทยเราจริงๆครับผมตอนนี้นะครับสาขาใหญ่ของเราอยู่ที่สัตหีบนะครับ ซอยเทศบาลสุขุมวิท 23 นะครับและในต้นปีที่ผ่านมาเราได้เปิดสาขา 2 ก็คือสาขาพัทยากลางนะครับสาขาพัทยากลางของเราตั้งอยู่ข้างกับ Power Buy นะครับบรรยากาศการตกแต่งของร้านของเราเนี่ยเราเน้นว่าอยากจะให้ลูกค้าเข้ามาทานในร้านของเราแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนคุณมาทานอาหารอยู่ในบ้านของเราเองนะครับโดยที่เราจะเน้นคอนเซปต์เป็นสไตล์วินเทจอิตาลีนะครับแล้วก็ผสมกับอังกฤษเล็กๆนะครับ
บรรยากาศภายนอกของร้านบอใบไม้นั้นโดดเด่นด้วยตัวอาคารสีขาว รายล้อมด้วยแมกไม้สีเขียวเน้นความร่มรื่น จัดมุมโต๊ะสำหรับทานอาหารไว้แตกต่างแต่น่ารักน่านั่งทุกมุม ส่วนภายในก็เน้นการตกแต่งแบบแสนหวาน แฝงไว้ด้วยความอบอุ่นในสไตล์แบบวินเทจค่ะ
สำหรับพื้นที่ของสัตหีบนะครับเราจะแบ่งออกเป็น 3 โซนด้วยกันสำหรับโซนรับประทานอาหารนะครับโซน A นะครับก็จะเป็นโซนระเบียงทั้งหมดเลยนะครับที่ลูกค้าสามารถนั่งทานได้นะครับโซนที่ 2 เรียกว่าโซน B นะครับโซน B คือโซนห้องโถงของเราเองนะครับห้องโถงเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ 6 โต๊ะรับได้อยู่ที่ประมาณ 20-30 ที่นะครับแล้วก็โซนสุดท้ายก็โซนที่บีมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับคือโซน C เพิ่งสร้างใหม่นะครับเป็นโซนห้องกระจกทั้งหมดเลยนะครับส่วนด้านหลังของสาขาสัตหีบก็จะเป็น ทางด้านออฟฟิศนะครับติดต่องานแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นโรงเรียนสอนทำขนมนะครับโรงเรียนสอนทำขนมของบิมนี้นะครับบิมก็จะมีทั้งหมด ด้วยกันทั้งหมด 16 หลักสูตรด้วยกัน คุณสามารถมาเรียนกับบีมได้ใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อ 1 หลักสูตรก็จบแล้วนะครับและตอนนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็คือหลักสูตรมากะลองถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผมที่จะเปิดอยู่ทุกวันเสาร์นะครับ
ชมบรรยากาศสบายๆ เลือกมุมโปรดได้แล้ว ทีนี้มาดูเมนูแนะนำกันค่ะ ซึ่งวันนี้ทางรายการเอาทั้งเมนูหนักและเบามาฝากกันด้วยค่ะ เริ่มจากออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยเบาๆ อย่างเกี๊ยวห่อชีส และปอเปี๊ยะแฮมชีสที่กรอบนอกเนื้อในชุ่มฉ่ำเต็มปากเต็มคำค่ะ
It's the guitar man. He can make you love, he can make you cry. He will bring you down.
ส่วนมื้อหนักๆก็มาเริ่มกันที่เมนูนี้เลยล่ะค่ะ ข้าวผัดต้มยำทะเล
Something keeps him going miles
สปาเกตตี้เพสโต้ครีมซอส และสปาเกตตี้ผัดขี้เมา
Place to play. Night after night, who treats you right, baby? It's the guitar man who's on the radio.
เห็นหน้าตาอาหารแต่ละจานแบบนี้ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่ารสชาติปรับให้ถูกปากอร่อยลิ้นคนไทยแล้วล่ะค่ะ จบมื้อหนักแล้วก็อย่าลืมมาตบท้ายเบาๆด้วยของหวานอย่างเค้กชาลอตโต้มูสและเค้กมะพร้าวกับเครื่องดื่มเย็นๆก่อนนะคะ ได้ข่าวว่าเมนูนี้เป็นเมนู finale ของที่ร้านเลยล่ะค่ะแม่เพียงเท่านี้ก็อิ่มเอมอย่างบอกไม่ถูกแล้วใช่ไหมล่ะคะ
เวลาในการเปิดปิดบริการนะครับสาขาสัตหีบของเราเปิด 9 โมงแล้วก็ปิด 3 ทุ่มนะครับส่วนสาขาพัทยาเราเปิด 10 โมงครึ่งปิด 4 ทุ่มครึ่งครับผมก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากพบกับความสุขที่ลงตัวจริงๆกับร้านโบยไม้ของเรานะครับเชิญเลยครับโบยไม้ของเรายินดีต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง ความรักในรูปแบบของหนุ่มสาวความรักในรูปแบบของครอบครัวความรักในรูปแบบของคู่รักนะครับเรายินดีที่จะมอบความสุขนี้ให้กับคุณนะครับทางด้านอาหารแล้วก็บรรยากาศทางร้านของเรา คุณมารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
และนี่ก็เป็นอีกบรรยากาศมุมอร่อยๆในอำเภอสัตหีบ ร้านที่แสนจะชิลและฟินกับบรรยากาศ ฝากบอกเพิ่มเติมค่ะสำหรับหน้าเทศกาลสำคัญต่างๆ ที่จะมาถึง คุณลูกค้าสามารถสั่งเค้กบอลล่วงหน้าเพื่อจัดปาร์ตี้ต่างๆกันได้เลยนะคะ
Something keeps him moving, but no one seems to know what it is that makes
พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้าจะพาไปพบกับบ้านธรรมชาติบำบัด และศูนย์ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่บ้านอิงหมอนสัตหีบกันต่อค่ะ
getting dim. The voice begins to falter and the crowds are getting thin. But he never seems to notice he's just got to find another place to play. Fade away.
ผมเดินทางมาที่บราซิล เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ กับ Ford EcoSport เพราะผมเชื่อว่าทุกๆที่มีเรื่องราวดีๆ
I was more than just a coward, I was handsome too.
ซ่อน อยู่
I felt nothing when your flood came down. Holding fires that made me wonder if the lights were wrong with my hands that never touched no ground.
มาร่วมค้นหามุม มองใหม่ๆ ไปด้วยกัน กับ Ford EcoSport SUV สำหรับชีวิตในเมือง
When your time is dying too young.
แพ็กเกจที่พักสุดคุ้มราคาประหยัด เที่ยวกระบี่แบบชิลๆที่นัฏฐาวารีน้ำพุร้อนรีสอร์ทแอนด์สปาแบบ 2 วัน 1 คืน และแบบ 3 วัน 2 คืน เริ่มต้นเพียง 2,200 บาทกับห้องพักสุดหรู แบบ superior สำหรับ 2 ท่าน พร้อมอาหารเช้าและมื้อค่ำเต็มอิ่มกับการอาบน้ำแร่ นอนแช่น้ำพุร้อนสไตล์ออนเซ็นเมืองไทย จองได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ใช้สิทธิ์ได้ถึง 31 ตุลาคม 2557 สำรองจองห้องพักได้ที่ 02 325 4138 086 315 1683 เที่ยวภูเก็ตแวะพักไม้หมอนรีสอร์ทที่พักหลักร้อยหรูหราเกินคำบรรยาย ใกล้จุดชมวิวเขาขาด ร่มรื่นท่ามกลางบรรยากาศสวนสวย สะดวกสบายที่ไม้หมอนรีสอร์ท สำรองจองห้องพักโทร 076 242 220
ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร ครัวคุณสารายครัวคุณสารายจังหวัดชุมพร จุดพักระหว่างทางจอดรถแวะนอนอาบน้ำอาบท่าดื่มกาแฟกินข้าวกินปลา
หากพูดถึงอำเภอสัตหีบ เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเสียงของเมืองที่ได้ชื่อว่า เป็นเมืองแห่งฐานทัพเรือ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลเชิงอนุรักษ์ให้เราได้ท่องเที่ยวหลายต่อหลายแห่ง ที่สำคัญสัตหีบเดินทางมาเที่ยวได้ง่ายมาก เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงจากกรุงเทพ วันนี้เรามาเยือนสัตหีบกันทั้งที ทริปนี้ทางรายการมีที่พักพิเศษมาแนะนำกันด้วยค่ะ ที่บ้านอิงหมอนแห่งนี้เป็นมากกว่าบ้านพัก เรียกว่าบ้านธรรมชาติบำบัด ที่ดูแลสุขภาพเราแบบองค์รวมกันทีเดียวค่ะ
สัตหีบเป็นเมืองข้าราชการนะคะเป็นเมืองที่มีสังคมที่เป็นระบบระเบียบเรียบร้อย แล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามมีทั้งทะเลทั้งภูเขา ที่นี่ก็ อันดับแรกก็น่าจะเป็น วัดหลวงพ่ออีนะคะหลวงปู่อีที่คนก็เคารพนับถือมากนะถัดมาก็ศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็หลายท่านก็เข้ามากราบขอพรนะคะนอกจากนั้นก็มีเรือจักรีนฤเบศร แล้วก็มีชายหาดที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นหาดเตยงาม หาดกอรอ หาดนางรำและยังมีอีกหลายหาดทีเดียวค่ะ แล้วก็มีหมู่บ้านแสมสารเป็นหมู่บ้านชาวประมง ซึ่งมีอาหารทะเลสดๆเยอะเลย
บ้านอิงหมอนตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทมาถึงสังเกตหลักกิโลเมตรที่ 179 ภายในร่มรื่นด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ มีลมพัดเย็นสบายและสนามหญ้าสีเขียวสด เหมาะมากๆสำหรับการพักผ่อนและการทำกิจกรรมแคมปิ้งนะคะ
บรรยากาศที่นี่นะคะจะเป็นบรรยากาศห้องพักในสวนค่ะจะเป็นสวนที่นี่จะมีธรรมชาติที่สวยงามมีลมพัดเย็นตลอดทั้งปีนะคะบ้านพักเนี่ยเรามี2ส่วน ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นห้องพัก7ห้องเป็นห้องเล็กๆซึ่งห้องในห้องแต่ละห้องอย่างเงี้ยมันเหมาะเป็นห้องเล็กเหมาะสำหรับครอบครัวหรือ สำหรับที่มาเป็นคู่ค่ะ แล้วก็อีก4ห้องเป็นห้องสำหรับเป็นหมู่คณะก็ห้องหนึ่งพักได้ 30-40 ท่าน
บ้านอิงหมอนมีห้องพักไว้บริการทั้งห้องแบบ2ท่าน ที่ใช้ชื่อว่าลีลาวดี ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกัน7ห้อง ส่วนห้องแบบเฟื่องฟ้าก็สามารถรองรับการมาเป็นหมู่คณะตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป จนถึงกรุ๊ปใหญ่ๆ ประมาณได้ถึง 150 ท่านเหมาะมากค่ะสำหรับการมาจัดกิจกรรมสัมมนาได้เป็นอย่างดี ที่บ้านอิงหมอนนอกจากจะเป็นบ้านพักที่เน้นความเป็นส่วนตัวแล้ว ยังเป็นบ้านพักสำหรับท่านที่รักและห่วงใยในสุขภาพ ที่ต้องการดูแลตัวเองร่วมกับการพักผ่อนในแบบธรรมชาติ กับคอร์สล้างพิษเพื่อสุขภาพ ที่นี่จัดเป็นประจำเดือนละ2 ครั้ง แล้วทำไมถึงต้องมีการล้างพิษ เราไปฟังคำตอบดีๆที่น่าสนใจกันค่ะ
คือที่นี่เราจะจัดคอร์สล้างพิษ นะคะจัดคอร์สล้างพิษเดือนละ มีทุกเดือนอ่ะจัดคอร์สล้างพิษเรามีทุกเดือนซึ่งคอร์สล้างพิษเนี่ยเป็นหนึ่งในวิถีเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด ถ้าคุณได้มาเรียนรู้วิธีพวกนี้จะเรียกว่าห่างจากโรงพยาบาลอีกเยอะเลยจะได้มาดูแลสุขภาพกันเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่าโปรแกรมล้างพิษเนี่ยมันเป็นระบบ self-care นะคะคือดูแลตัวเองนะมาถึงนี่ไม่ใช่ว่ามาถึงเราทำให้ไม่ใช่นะเราจะมีการอบรมให้ความรู้แล้วก็ให้ท่านได้ดูแลตัวเองภายใต้คำแนะนำของเรา ก็มาอยู่กับเรา2 คืน 3 วัน ระหว่างที่อยู่กับเราเนี่ยจะไม่ได้ให้ทานอาหารไม่มีอาหารแต่ว่า ก็ยังมีสมุนไพรเข้าไปทานเพื่อไปแทนที่ในอาหาร และก็ได้ทำการกวาดล้างลำไส้ด้วยนะคะ
เพื่อใจคนรักสุขภาพอย่างเต็มรูปแบบ นักท่องเที่ยวยังสามารถได้ลิ้มลองอาหารหลากหลายเมนูสุขภาพ ที่ปรุงและคัดสรรวัตถุดิบมาเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะ
ที่นี่อย่าง การมาเป็นหมู่คณะใหญ่มาทำกิจกรรมกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะที่นี่พร้อมทำประชุมสัมมนากลุ่มย่อยทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าที่นี่เป็นลักษณะ open air นะคะ ทำ walk rally อะไรเงี้ยทำได้อยู่บนถนนสุขุมวิทนะคะเส้นทางช่วงระหว่างจากสัตหีบไปบ้านฉาง อยู่ที่หลักกิโลเมตรที่179หรือปากซอยสุขุมวิท99นะคะ เยื้องๆกับ กองเรือยุทธการค่ะเลยกองเรือยุทธการมา600 เมตรนะคะก็ถึงบ้านอิงหมอนแล้วหาง่ายค่ะมาสัตหีบแล้วเนี่ยถ้ามาบ้านอิงหมอนนะท่านจะได้สัมผัสทั้งภูเขาแล้วก็ทะเลในเวลาเดียวกันนะคะแล้วที่เนี่ยลมเย็นน่าจะพูดได้ว่าเป็นที่ที่มีโอโซน ดีอันดับต้นๆของเมืองไทยได้เลยค่ะอยากให้มาลองสัมผัสด้วยตัวท่านเองนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับทริปสบายๆใกล้กรุงเทพทริปนี้ เที่ยวสบายอิ่มอร่อยแบบลงตัว แถมได้พักผ่อนแบบใกล้ชิดติดขอบธรรมชาติ ไม่ต้องรอวันหยุดยาวว่างเมื่อไหร่มาได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการโฟกัสไทยแลนด์แล้ว กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรีวิว on air ที่เที่ยวที่พักทั่วเมืองไทย สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจองแพ็กเกจและที่พักราคาเบาๆที่เคยออกอากาศไปแล้วนะคะ สามารถเข้ามาชมแล้วจองกันได้ค่ะ ทางหน้าแฟนเพจ Facebook /FocusThailand อย่าลืมกดไลค์ทริปที่คุณชื่นชอบกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ก็กูดนั้นสุดแดนบูรพา สบายสบาย in Thailand สบายสบาย in Thailand Welcome to Thailand. Welcome to Thailand. Welcome and welcome.